สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวปืนกล็อกสิบเก้า เจน สาม เอ้ย เจน สี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวขนาดพกพานะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบขนาด เก้า มอมอ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ อาจจะไม่ใหม่เหมือนเจน ห้า แต่ว่าผมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะมันจับถนัดมือนะครับไปรีวิวกันเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นกล็อกสิบเก้านะครับ กล็อกสิบเก้าของออสเตรเลียนะครับ นี่นะครับ เป็นตัว เห็นไหม เป็นตัวเจน สี่ นะครับ กล็อกสิบเก้า เจน สี่ ลูกมันจะเป็นลูกขนาด ขนาด เก้า เก้า มม โอเค ตัวนี้เราก็ได้จากที่สนามยิงปืนเข้ามานะครับ โอเค เรามาดูนะครับ ก็กล็อกสิบเก้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ ราคาในตลาดจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น นะครับ เป็นปืนสวัสดิการ เห็นไหมครับ ดูตัวเกลียวมัน โอเค เห็นไหมครับ เนี่ยตัว เจน สี่ เนี่ยมันจะมีตัวตัวจับที่ถนัดมือนะครับ ตัวนี้เห็นไหม ถนัดมือ เนี่ยจะเวลาจับมันจะถนัดมือนิดนึง นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นแม็กเสริมนะครับ มันจะมีมันจะรองรับเข้ามาแล้วมันรองรับตัวตรงนิ้วก้อยอีกทีนึง เห็นไหม โอเคเนี่ยมันก็คือมันจะพอดีมือจับพอดีมือ แล้วตัวนี้มันจะมีตัวเป็น safe นะครับ safe ที่นิ้วนะ ถ้าเราถ้าเราไม่กดมันก็จะยิงไม่ได้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ ก็เดี๋ยว วันนี้สนามยิงปืนนะปิดนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสนามยิงปืนเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวตรงนั้นให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค นี่คือเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าต้องดูนิดนึงนะครับเรื่องความปลอดภัยนะ โอเค นี่เราดูก่อนนะครับว่าเราต้องดูก่อนความปลอดภัย มีลูกในลำเพลิงหรือเปล่า โอเค ไม่มี โอเคนะครับ อันนี้ปลอดภัยแล้ว โอเค น้องๆหนูๆอย่าเลียนแบบนะครับ อันนี้เรามารีวิวให้ดู แล้วก็เดี๋ยวมีตัวไหนใหม่ๆเข้ามาก็ผมก็จะมาให้ ท่านผู้ชมติดตามอีกทีหนึ่ง แต่ว่าส่วนตัวนี้ เราจะลองยิงอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวเรารอสนามเปิดนิดนึงนะ ตอนนี้มัน ตอนนี้สนามก็ปิดนะครับ โรคระบาดเยอะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ